สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ มาพบกับแนวทางฮานอยเหมือนเดิมนะคะทุกคน อ่า เมื่อวานลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาใครได้บ้างทั้งบนล่างนะคะ ตัวเจาะที่ให้เนาะหนึ่งเก้าเก้าสี่ตรงๆเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเนาะ ถ้าใครตามก็ ยินดีด้วยนะคะ แต่ว่าแอดก็ยังไม่มั่นใจเหมือนเดิมนะคะว่าลาวพัฒนานะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูฮานอยนะคะ ฮานอย เมื่อวาน เมื่อวานเขาเข้าแค่ อ่า รอบปกติวิ่งรูดหนึ่งฟันหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเข้ารอบสุดท้ายนะ รอบ วี ไอ พี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ อ่า ลาวพัฒนากับฮานอยนี่แอดสังเกตมานานแล้วนะคะ เพราะว่า ลาวพัฒนาส่วนมากจะมา เหมือนฮานอยรอบ วี ไอ พี นะคะ แต่ว่าก็ มีมาบ้างไม่มาบ้างนะคะ แต่ว่าแอดก็สังเกตว่าเขาจะมาบ่อยอยู่นะคะ อ่ะ โอเค เรามาดูฮานอยวันนี้นะคะ ฮานอยวันนี้ ตัวเด่น เจ็ด เก้า สอง หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ วิ่งรูด หนึ่งกับ เจ็ด เหมือนเดิมนะคะ น่าจะได้ตัวเดิมเมื่อวาน <coughs> จับวินในตารางนะคะ หกเก้าเก้าหก หกหนึ่งหนึ่งหก เจ็ดสองสองเจ็ด เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสองสองหนึ่ง เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เก้าสองสองเก้าค่ะ หกสองสองหก กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ล กันเบิ้ล เจ็ด เจ็ด แล้วก็เก้าเก้านะคะ เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งนะคะ เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง โอเค ตัวเด่นนะคะ เจ็ดเก้าสองหกหนึ่งเจ็ด นะคะ วิ่งรูดหนึ่งกับเจ็ด วันนี้แอดให้ฟันหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ฟันหนึ่ง ตัวนี้อ่ะ อ่า ตัวเจาะนะคะ หกเก้าเก้าหก หกหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งสองสองหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะ เน้นวิ่งรูดนะคะ เน้นวิ่งรูด จับวินในตาราง โอเค เน้นวิ่งรูดจับวินในตารางนะคะ วันนี้ตัวที่แอดไม่เอามาเหมือนเดิมก็มี เจ็ดหกหกเจ็ด นะ แล้วก็แอดเน้นฟันหนึ่ง ฟันหนึ่ง ตัวที่เขามาบ่อยก็จะประมาณนี้นะคะ เก้าหนึ่ง เมื่อวานเจ็ด เจ็ดมาหรือเปล่า เมื่อวานเจ็ดไม่มานะคะ เมื่อวานเจ็ดไม่มา มาแค่หนึ่งนะคะ หนึ่งกับเก้า โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆ ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนนะคะ ส่วนแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ออมสินแอดลงให้เมื่อวานแล้วนะคะ ทุกคนลองไปหาดูคลิปดูนะ แต่ว่า รัฐบาลไทยแอดชอบ ที่ตัวเน้นๆที่แอดชอบก็จะมีเก้ากับสี่นะคะ ก็จะมี เก้า หก เก้า สี่ แปด หก แปด สี่นะคะ แต่ตัวที่แอดตัวเจาะก็จะมี แปด สี่ แล้วก็เก้า หกนะคะ ลองตามได้ดูนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆ ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนจ้า